เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRzนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้อยู่เกม Minecraft นะผมกับแมป30 Way to Die นะครับผมก็คือ 30 วิธีตายใน Minecraft นั่นเองนะครับเขาบอกว่าแมปนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากแมป11 Way to Die นะครับผมคือแบบ ไอแมป30 วิธีตายเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจาก 11 วิธีตายนะครับก็สร้างโดยคุณเซต49นะครับผมก็บอกว่าแบบอะไรนะควรอยู่ในโหมด easy ใช่ไหมก็ตอนนี้อยู่ใน easy นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับปุ๊บกดปุ่มครับผมเลเวล1ฮะตกตายนะครับผม มีของในกล่องนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้อะไร what to do น่าจะเป็นแบบว่าคำใบ้เนาะ โอเคครับผม ก็ให้เราแบบตกตายใช่ไหมก็มาวางไปเลยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคบันไดนะครับ โอเคก็คงจะต้องทำอย่างนี้ซ้ำๆนะครับอ่ะตกไปโอ้โหทีละหนึ่งอะนะตายแล้วอ่ะสอง แล้วผมก็ต้องทำอย่างนี้ซ้ำนะครับผมเป็นอะไรที่น่าเศร้าจริงๆเลย จะตายให้ไหมนะ <laughs> จะตายให้ไหมนะ เฮ้ยมันทุบบล็อกได้นี่หว่า ต่อเพิ่มได้ไหมเนี่ยไม่ได้ดิแต่เราก็ปีนขึ้นไม่ได้อยู่ดีนะครับก็อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็น่าจะตายนะครับ เอาล่ะจังหวะนี้ใกล้แล้วครับผมใกล้จะถึงความจริงแล้วฮะใกล้ตายแล้วอีกหนึ่งครั้งอีกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมเอื้อตายนะครับมาต่อไปเลเวล2ครับผม water ฮะหรือน้ำนั่นเอง เอาล่ะก็โอ้ง่ายๆนะครับง่ายๆก็คือทำแบบนี้นะครับผมอ่ะแบบนี้แหละอ่ะแค่นี้แหละนะครับที่เหลือก็รอเวลาแล้วนะครับผมก็เป็นการขังตัวเองไว้ในน้ำนะครับแต่คือเขาให้บล็อกมาเวอร์เกินนะเนี่ยมาเดี๋ยวผมอุดแบบว่าขังแบบนี้เลยละกันนะครับเขาเรียกว่าขังลืมไปเลยนะครับผม ค่อนข้างจะดูว่าเวฮะทุบออกดีกว่าโอเคครับโอ้โหเลือดหมดอย่างรวดเร็วเลยนะปุ๊บ อย่างน้อยให้เราได้เห็นแสงสว่างหน่อยดีกว่านะครับมันดูแบบน่ากลัวไปนะนี่ก็แบบเจ็บครับผมเจ็บนิดเดียวตายครับผมมา ปุ๊บด่านที่3ครับผม lava fall โว้ต้องยังไงเนี่ยฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้เฮ้ยลงไปอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยเรื่องนะอ๋อห้ามโดนห้ามเหยียบนะถ้าเหยียบปุ๊บมันจะวาร์ปกลับข้างบนนะครับ โอเคผมเล็งก่อนมานึงตรงนี้นะตรงนี้เราต้องลงให้ลาวาให้ได้ครับผม ไม่ได้ฮะไม่ได้ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมต้องเล็งอยู่ประมาณนี้ปุ๊บ โอเคโอเคโอเคเอ้ยโอ้ขอเล็งใหม่นะครับเราต้องบอกว่าเอาให้มันพอดีเลยฮะฮึบตรงนี้มาลาวาฮึบโอเคทีนี้ก็ตายได้แล้วครับผมเรียบร้อย มาวิธีที่4ครับผมเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงเหรอปุ๊บไหนขอลองหน่อยโบ๊ะ ปึ๊บโว้เฮ้ย <laughs> ตอนนี้เหมือนแบบว่ามันกลับด้านเลยอะไหนปาอีกรอบดิปึ๊บ ปึ๊บ ก็คือผมว่าน่าจะปาซ้ำๆอยู่เงี้ยน่าจะตายอยู่นะครับไปเรื่อยๆครับผมบอกว่า ใกล้ตายแล้วแหละใกล้ตายแล้วแหละนะครับมันบอกว่ามันชื่ออะไรนะ anti gravity นะเหมือนแบบ ไม่มีแรงโน้มถ่วงอะไรอย่างงี้ป่ะแบบว่าแต่ผมรู้สึกมันเหมือนสลับกันเนาะสลับด้านอ่ะอันนี้เป็นเลข4นี่ก็เป็นเลข4แนวนอนอ่ะตายแล้วครับผมเรียบร้อยด่านที่5 redstone เหรอโอ้โห ให้ของมาซะเยอะเลยนะครับ dispenser อ่ะ ไม่ต้องเยอะหรอกประมาณนี้แหละอ่ะ ทำวงจรสลับได้ปะแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บ ตรงไหนเดียวตรงนี้อ่ะ ทำวงจรสลับแล้วกันชึบชึบผมจำไม่ได้มันทำไงมันทำอย่างนี้ปะ ปึ๊บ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 ลืมละขอลองดูหน่อย ปึ๊บได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคเสร็จแล้วเราจะให้มันมาอย่างนี้ฮะปึ๊บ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 นี่ได้ปะเรียบร้อยโดนครับผมโอ้โหอย่างรัวอย่างรัวเฮือตายตายครับผมมาด่านที่6ครับผม อุ้ยอ๋อรู้แล้วอ่ะวางนี้ครับผมระเบิดไปตุ้มนี่ครับผมก็ไฟไหม้ครับผมไฟไหม้นะฮะ นี่นั่งชมวิวผมโหมีอีกเยอะเลยนะครับวิธีตายที่เราต้องเจอเนี่ยวิธีนี้ก็เรียบร้อยครับผม อ่ะด่านที่7กับดักต้นไม้กับดักนะครับผมมีขวานอ่ะให้ตัดไม้เหรอไหนลองดูซิเฮ้ยเจอเฮ้ย มี <laughs> TNT ด้วยโอ้โห ระเบิดครับผม เละนะฮะเละโอ้โหก่อนนั้นนั่นเองนะครับที่ระเบิด anvil นะครับ anvil มี anvil อยู่เอา anvil อยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ anvil ก็อย่างนี้เลยนะครับ ทับเรามา ทับแล้วก็ <laughs> ทุบแล้วก็ทับประมาณนี้ เฮ้ยต้องเอาสูงๆเลยดีกว่ามันจะได้เจ็บๆแบบนี้ โอ้โหยิ่งสูงยิ่งเจ็บฮะมาดิมาดิอีกรอบหนึ่งนะครับเอาตรงนี้ ตุ๊บตายครับผม เรียบร้อยนะโหอันนี้เป็นแบบว่าเตียงเหรอเตียงอ๋อรู้แล้ว โอเค ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ได้ปะเอาแบบให้มันแบบ ไม่มีทางออกอะนอนเอ้ยอ๋อนี่มีปรับเวลาอยู่อะเป็นตอนกลางคืนนะครับปึ๊บนอนได้ปะ ไม่ได้ฮะ เอ้ยอ้าว อ๋อคือนอนแล้วพอกดออกมาปุ๊บอ๋อก็ต้องโดด ผมก็นึกว่าอะไรนะฮะอ๋อคือนอนแล้วปุ๊บตื่นมามันจะออกนอกห้องนะครับผมแล้วก็โดดสู่ความเวิ้งว้างนะครับ โอเคประมาณนี้ Nether เหรอโอ้แล้วตอนนี้เป็นตอนกลางคืนด้วยโอเค ให้ไป Nether ใช่ไหมก็มาดิครับ1 2 3 4มาไป Nether ก็ไปเดมา ฮึบฮึบโอเคครับผม สร้างประตู Nether จุดเลยนะครับก็มาดิครับไหนจะเจออะไรที่ Nether ฮะอยากรู้จัง เฟิบเฟิบมาแล้ว หรือว่าตายไงก็ได้วะเอาถ้างั้นผมโดดลาวาเลยแล้วกันนะถ้ามันตายยังไงก็ได้เนี่ยไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันเด้งเนี่ย ทำไมมันเด้งเนี่ยอ๋อเราได้ jump boost มาครับผมมาเรียบร้อย DN เหรอ DN เมื่อกี้มันมีการขึ้นแบบว่า DN ใช่ไหมแต่เขาใส่วงเล็บว่ายังไม่จบนะอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันไม่ใช่ DN แบบนั้นนะครับโอเคก็น่าจะต้อง craft อันนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ครับปึ๊บแล้วก็ไปครับผม1 2 3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางไปวางไปฮึบ warp มาครับผมจังหวะนี้ มีที่ขุดเตรียมให้พร้อมครับผมขุดออกมาปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ยโห จะออกไงวะเนี่ย มีทางออกให้หรือเปล่าไม่รู้ว่าอ่ะขุดลงได้ไหมขุดลงได้ไหม โอ้โหรู้สึกแบบทุกทิศทางไม่มีทางไปเลยฮะอะไรกันครับเนี่ยงั้นผมขุดขึ้นแล้วกันนี่ไงเจอทางออกแล้วนะครับโอเคเราต้องโดดครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบาย DN ไว้เจอกันนะ เจิบเจิบตายครับผมมาต่อไปอะไรฮะ เกี่ยวกับธนูปะเฮ้ยผมอยากปรับไปตอนเช้าจังเลย time set ได้ปะเนี่ย time set คือมันมืดอ่ะมันมืดอ่ะ time set 0แล้วกันโอเคมาอันนี้ไม่ได้โกงอะไรนะครับก็เนี่ยน่าจะแบบนี้แหละปึ๊บยิงมาเอ้ย สูงไปไม่ได้นะต้องประมาณนี้ สูงไปมันจะขึ้นไม่ติดอ่ะประมาณเนี้ยให้มันแบบว่าธนูมันย้อนลงมายิงเรานะครับชึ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 บมานี้ก็ได้นะ หลายๆลูก ปึ๊บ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 เรียบร้อยครับผม มา13 hunger หิวใช่ไหมหิวมากินนี้น่าจะหิวใช่ไหมโอเค โหความหิวลดแบบโคตรเร็ว โหความหิวเท่าไหร่เนี่ยโห20หิวโคตรนะฮะตอนนี้หิวโคตร เอาละฮะพอความหิวเราหมดนะครับผมมันก็จะเริ่มกัดกระเพาะเรานะครับน้ำย่อยซึ่งเราก็จะเจ็บปวดมากๆเลยนะฮะแต่มันค่อนข้างช้าเหมือนกันนะเนี่ยโหช้าโคตร เอาแล้วครับผมตอนนี้เหลืออีกหนึ่งหัวใจเท่านั้นนะเกือบแล้วครับผมใกล้แล้วนะฮะอีกนิดเดียวรอโคตรนานนะครับอันนี้ผมบอกเลยแบบ มันลดทีละนิดอ่ะโอเค14เหรอ Ender Pearl โอ้โห Ender Pearl โคตรเยอะนะครับผมพอจะรู้แล้วนะครับ ก็มาดิไปอย่างนี้เลยได้ปะโอ้เรียบร้อยฮะไปอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ potion เหรอโอ้ไม่มีหมวกดำด้วยอ่ะ ปึ๊บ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 มีอะไรทำไหม มีหมวกดำให้เราใส่นะครับใส่ไหมอ่ะ potion นี้คืออะไรครับกินเข้าไป slowness เหรอหรือว่าให้เราสุ่มวะปึ๊บอันนี้ได้อะไร hunger ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบว่าที่มันเป็นพิษอะโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะอันนี้คืออะไรอะ suffocate อ๋อ ให้เราบอกว่า ติดนะผมติดตายอะใช่ไหม ลองดูซิฮึบฮึบ เฮ้ยเอาใหม่ใหม่ <laughs> ทุบก่อนทุบก่อน วาง นี่ไง suffocate นะครับผมบอกว่าติดอยู่ในทรายนะฮะจังหวะนี้ก็คือแบบโดนบีบตายอะไรเงี้ยนะครับแล้วเสียงไอ้ยิงนี่มันคืออะไรวะเนี่ยโอ้แต่อันนี้เลือดลดเร็วดีถูกใจครับผมถูกใจเฮ้ยมาครับผม what to do ควรทำอะไรดีอ้าวไม่มีอะไรทำด้วยอ่ะกดดู what to do ดิฮึบอ่ะ what the fuck โดนแกล้งครับผมโดนแกล้งนะโอ้โหต้องมาผสมยาแล้วเหรอโอเคนี่อันนี้มันเป็นหมวกแม่มดนะครับมาอย่างแรกก็โอเคตักขวดน้ำใช่ไหมชึบชึบชึบใส่อะไรดีวะ Nether wart ปะ มั่วครับผมจังหวะนี้เราต้องมั่วนะคือผมก็ลืมไหมว่ามันต้องปรุงยายังไงแต่ผมจำได้ว่าไอเนี่ยมันต้องทำยาพิษได้แหละนะครับเดี๋ยวต้องลองดู ก่อนอื่นก็รอมันก่อนนะครับเอาละครับผมใกล้เสร็จแล้วเราน่าใส่ตาแมงมุมปะไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบตาแมงมุมดองนะครับผมอะไรประมาณนี้ มันน่าจะแบบว่ามีแบบเอฟเฟกต์เป็นพิษอะไรอยู่นะเสร็จแล้วไอ้ gunpowder น่าจะทำเป็นแบบว่ายิงเอ้ยขวดที่มันปาได้นะครับส่วนอันนี้น่าจะเร่งประสิทธิภาพนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ได้เป็นweakness นะครับถ้าใส่แตงโมอ่ะใส่ไม่ได้อ่ะลองนี้ดูปึ๊บใส่ gunpowder ไม่ได้นะคือตอนนี้ผมทำ weakness ออกมาเยอะมากเลยฮะเราต้องอะไรที่มันแบบทำร้ายตัวเองได้อันไหนลองอันนี้ดูดิเพราะว่าผมจำสูตรไม่ได้ว่ะพอดีแบบว่าขี้เกียจไปเปิดสูตรนะครับผมว่ามันน่าจะมั่วได้แหละ นี่ไงอ้าวอันนี้มันฮิวนี่ว่ะโอ้โหโอเคผมไปดูมาแล้วจากฮิวนะครับผมถ้าเราใส่ไอ้ตาแมงมุมดองเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบว่าทำร้ายอ่ะ ก็น่าจะปรับเป็น damage ใส่เราได้นะครับมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บ นี่ไง stand damage นะครับแล้วก็เร่งความแรงไปด้วยอันนี้นะครับผมเอาละฮะก็ได้แล้วผมก็ดื่มเอาแล้วกันนะครับจะได้เร็วๆนะปึ๊บ ดื่มเลยปึ๊บ เจ็บครับผมค่อนข้างเจ็บเลยทีเดียวเชียว มาได้แล้วนะครับ look up มองขึ้นไปนะฮะโอ้ โว้กดอะไรอะ look up โอ้โห bye bye <laughs> bye bye เลยจังหวะนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับเฮ้ยอะไรโว้ยตกใจตกใจเสียงอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้เกินมีหมูเหรออ่ะหมูครับผมหมูอ่ะ ให้ขี่ใช่ไหมไป อ๋อหมูไม่ไปอ่ะฮัลโหลไปดิไปดิหมูหมูไม่ขยับอ่ะแป๊บนึงดื้อว่ะแป๊บนึง ขอตัวใหม่ซิ อ่ะตัวนี้ไปพาเราไปได้ไหม ฮัลโหล เฮ้ยหมูปกติเนี่ยมันต้องเดินนะครับผมมีแครอทอย่างเงี้ยหมูมันดื้ออ่ะไหนขอดูหน่อยดิมันมีอะไร อ๋อก็คือเราต้องให้หมูนำพาไปใช่ไหมมันไม่ยอมขยับอ่ะไปไหมไปไหมเฮ้ยขยับแล้วโอเคเก่งมากไอ้หนู ไปไปไป เอาละฮะจังหวะนี้ยังไงไปเลย ไปเลยปึ๊บนี่ลอดช่องครับผมลอดช่อง เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ติดอะนะฮะจังหวะนี้ติดครับผมติดอยู่ในกระจกนะฮะอ้าวงานเข้าแล้วงานเข้าแล้วทุบกระจกโอ้ ผมว่าผมได้ทำอะไรผิดพลาดแล้วเอาใหม่หมู <laughs> เผลอทุบกระจกแล้วด้วยสิคงไม่เป็นไรเนาะเอาละฮะตัวนี้เดินไหมเดินไหมเดินไปเดินไป อย่างน้อยน่าจะพอผ่านไปตรงนั้นได้นะปึ๊บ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 เอาละฮะ อ๋อนี่มันต้องมาอย่างนี้โอเคผมพลาดเองฮะขอโทษครับผมโอเคมาตามทางนี้เนาะไปครับผมไปครับผมนี่เป็นเหมือนบั๊กเลยเนาะ <laughs> แบบว่าผ่านกระจกนี้ได้ฮะเอาละฮะแล้วก็ bye bye ไปกับหมูเลยนะครับผมโอ้โหโหตายโคตรเร็วนะฮะปึ๊บปึ๊บ ลาวาจ้ำหมอโดดลาวานะครับ โอ้ อะไรกันเนี่ยแล้ว มีอานไหมทำไมวะกดดูดิ เขาบอกว่าเอาม้าใส่ saddle เอาม้าอยู่ไหนอะ อ๋อเนี่ย spawn horse ปึ๊บโอเคเราต้องขี่ม้าใช่ไหมอย่างนี้แล้วก็โดดคือโอ้โหโดดขึ้นไปติดลาวาครับผมโอ้โหค่อนข้างโหดร้ายแล้วเนี่ย ปึ๊บโอ้ยมีรูด้านบนนะครับ มีรูด้านบนเหยียบสักอันสิ ตรงนี้ วัตถุดูต้องทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมีอะไรมาครับผมจังหวะนี้มีอะไรไหลมาข้างบนปึ๊บว่าไงอุ้ยโอ้โห <laughs> บินเลยโอ้โหโอ้โห cactus is everywhere นะครับเอาละฮะก็แนบกับกระบองเพชรไปผมจังหวะนี้ผมว่านะ เนี่ยตรงไหนก็โดนนะครับเดินตรงไหนก็โดนเดินเล่นเลยมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายตายเถอะนะ โอเคครับผม25แล้ว auto kill เฮ้ยจะ ตายอีกแล้วโอ้โห Deadly Music นะครับ หรือว่าเพลงที่มันฆ่าเราได้อะ ไม่มีแผ่นเสียงมาให้อย่างนี้ ผมว่าควรจะต้องกดปุ่มฮะปุ๊บ เอาละได้มาแล้ว ฟังซะหน่อยสิ ฟังปุ๊บตายเลยเหรอ โอเค ด่านนี้เขาบอกว่า cool stage cool ที่แปลว่าเท่หรือว่าหนาวอะอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า จุดไฟครับผม โอ้ก็แค่นี้ใช่ไหม เอาละฮะ อบอุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผม แบบสมมติหน้าหนาวอะไรเงี้ย อยู่ในนี้ก็ค่อนข้างอุ่นมากเลยนะครับ อุ่นจนไหม้เลยอะ เรียบร้อยนะครับ เอาล่ะวิอันนี้ Wolf Attack ครับผมหมาป่าโจมตีฮัลโหลอ้าวก็มาดิครับ ผมจะลองโดนหมาป่าประมาณ1ประมาณ 64 ตัวกัดดูนะครับผม โอ้โห what the fuck โอ้โห ลุมแทะไม่เหลืออะไรแล้ว เอา copy of level 28ก๊อปมาจากเวล28 นะครับ โอเค ผมเข้าใจว่าคนสร้างเนี่ย น่าจะแบบว่า ไอเดียตันนะครับ <laughs> ตั้ง 30 วิธีนะ ต้องมีแบบว่าลักไก่โกงกันบ้างแหละนะครับ Pig Zombie แน่จริงก็มาดิครับ โอ้โห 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 ตาย ไม่เหลือแม้แต่กระดูก ด่านนี้ด่านที่ 30 แล้วเหรอ มากดปุ่มสักทีดิ โอ้โห ฟ้าผ่าก็มาดิ ฟ้าผ่าก็มาดิ โอ้โห เรียบร้อยนะครับปึ๊บ โอ้ อยู่ห้องอะไรเนี่ย เฮ้ย ห้องนี้นะครับ เราสามารถดูได้แบบว่าทุกด่านเลยนะครับผม มีอะไรมั่ง กดปุ่มเนี่ยปึ๊บ เป็น command เหรอ อ๋อ โอ้โห ไหนขอลองบินดูหน่อยซิ เฮ้ย บินได้แล้วนี่หว่า นี่ครับผม ตอนนี้เขาให้ game mode creative มานะครับ นี่ก็คือห้องทั้งหมด 30 ห้องนะครับผม ซึ่งบางอันก็โดนระเบิดเละเลยนะครับ โอ้โห เกรียนจริงๆคนสร้างนะครับผม ก็แบบนี้เนี่ยผมเล่นในเวอร์ชัน1.8 นะ แต่ผมบอกเลยว่าถึงจะ 1.8 แต่ก็สนุกอยู่ดีนะครับ ก็ถ้าใครอยากลองเล่นนะครับผมลิงก์โหลดผมจะใส่ไว้ใต้คลิปละกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสวัสดีครับผม